ติปฏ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 ิปรยสิกริยมาติปติงรยสาตุรนมาติอิสรโมติปตายสาริยสุรยสกติปฏิปตุรสรยสกติปฏิปฏิ
คือเราก็ไม่ได้ถาม
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ต่อนะฮะว่าถ้าเสร็จพิธีแล้วท่อง
คุณ ท่านพระมหาไพวันคุณไปดูถูกเขาเดี๋ยวคุณจะโดน
ครั้งเนี่ยมันจะมีภาษาเทพเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยว
แต่อันนี้บอกก่อนห้ามลอกเลียนแบบนะฮะ
อยากถามว่า เป็นแฟนคลับเขาตั้งเมื่อไหร่เนี่ยอะ
นี่จะเห็นว่าคุณกุศลแกก็นั่งกลางมือแผ่รัศมีของเจ้าตัวไปเรื่อยๆ
ชอบมากเลย FC เขา
คุณทำไม่ได้อย่างเขาอะสิคุณอะ
ขณะเดียวกันเนี่ยแม่มณีก็ให้ทางด้านคุณคำศรีนอนตะแคงแล้ว
ผมเป็น FC เขา
เมื่อกี้เขาท่องอะไรพ
ใช้มือกดตามจุดี่ต่างๆอีกนอกจากประดาแปะ
หมอปลา
เขาต้องเจ็บอีปิเจ็บอีปิเจ็บอีปิ
เนี่ยนะฮะ แล้วก็ท่องอริยะอริยะนี่ฮะ
ไม่
นี่โอ
เอายัง
้
ไม่ใช่
อ่ะดู
ปิติปิติระยะสกระยะสิติริยสกระยะวัติราสิกระยะอริยะอริยพุทธิกรณโพธิปิติระยะอริยปตุปฏิสระยะปฏิอริยปฏิปรยะหัสระปฏิน
อย่างที่บอกนะฮะพิธีดังกล่าวไม่มีหน่วยงานความมั่นคงอะไรมาตรวจสอบเลย จนกระทั่งที่สำคัญเขาจัดงานกันมาได้เต็มๆ2 วันเนี่ยนะฮะ แม่มณีเนี่ยยังอ้างกับบรรดาลูกศิษย์อีกเนี่ยนะฮะ
โยมแต่มาแอบถ่ายพี่หมอปลาแกดูอันนี้นะ
โดยมีการสั่งให้ลูกๆเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าช่วยจับคุณคำศรี
เพราะว่าแกเป็น FC แม่สีอะไรนะก็ชื่ออะไรนะแม่ศรีปทุมมาวดีอ่ะ
ทั้งที่คุณคำศรีแกลุกไม่ไหว
ไม่รู้
นะว่าเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ศรีมณีเมื่อกี้เขาบอกชื่อแม่ศรีมณี
ขึ้นนั่งฮะ
อริยสติปิติระยะสกติปิติกระยะได้ไหมตอน
<laughs>
อย่าสั่งจิตเขาว่าเขาท่องไม่ได้เขานั่งไม่ได้เขาจะฟังที่เรา
คิดยังไงกับการรักษาโรคด้วยวิธีนี้
เก่งมากครับของพี่
ฮะ
เขาเป็นพระอริยะและเขาเก่งมากครับ
<laughs> อ้าวเป็นพวกเดียวกันแล้วเหรอ
ผมเป็น FC เขาครับ
<laughs>
นั่งให้ได้ ลุกให้ได้ขาเหยียด
ภาพนี้ที่เราต้องบอกไว้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงตรงที่ว่าเขาลุกไม่ได้ แม่มณีกับทางด้านกุศลสั่งบอกให้ลุกจิตมันสั่งให้ลุกได้ตอนที่เขาประคองทางด้านคุณคำศรีลุกคุณคำศรีร้องด้วยความเจ็บนะแต่เสียงแกไม่มีแล้ว แล้วก็บอกไม่เป็นไรไม่ต้องเจ็บท่องอริยะเข้าไว้ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่วันนี้น่าสนใจตรงที่ว่า
อ๋อ
ไม่มีใครตรวจสอบลัทธินี้
นี่
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
เลยแล้วดูฮะ
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
แล้ว
ทำไมไปตบหัวเขาอย่างนั้นน่ะ เอ้า
เอ๊ะคุณไม่ใช่ FC เขาคุณจะเดือดร้อนแทนคนป่วยทำไมท่าน
<laughs> สงสารเขาพี่หมอปลาแล้วคุณยังไงเนี่ย
ผม FC เขา
<laughs> ตบหัวดังแป๊ะนะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เขาแย่นะ
ดูสิ เนี่ยมันหนักนะเนี่ยต้องตรวจสอบแล้วนะเนี่ย ทำไมปล่อยให้ลัทธิบ้าอย่างนี้มา
อริยะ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  อริยอริยอริย อาสนะ ข้าจะแทนคุณให้
เอาองค์ลงแล้ว
อ๋อ
มาอีกแล้วแม่มาบ่อยเหลือเกิน
องค์มาอีกแล้ว เป็นแม่พระพุทธเจ้าด้วยนะ
ภาพนี้เป็นเหตุการณ์ซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะ เราไม่ได้ให้แนะนำให้ท่านต้องมาทำอย่างนี้กันนะฮะ
แม่ปรินิพพานไง ไอ้ไม่นิพพานไม่นิพพาน
เพียงแต่สื่อมีหน้าที่ที่ต้องบอกว่าทำไมไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบเรื่องแบบนี้
เออ อาตมาว่า เคสแบบนี้มันอันตรายนะเนี่ย
2 วันเต็มๆในพื้นที่ คนเจ็บคนป่วยที่แห่กันมา
โอ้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 เจ็บนั่นน่ะ
คุณผู้ชมเห็นความเจ็บปวดของคุณคำศรีไหมฮะ
ดูหน้าเขาสิ ดูหน้าเขาสิ
แต่ลูกเขาเชื่อก็ดันหลังขึ้นมาฮะและให้กุศลตบหน้า
เออ
แล้วก็ท่องอาริยะเมื่อกี้ได้ยินเสียงป้ามณีใช่ไหมฮะที่อาริยะแล้วเสียงเพี้ยนกลายเป็นเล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 ียเนี่ยนะฮะได้ยินใช่ไหมฮะ
อริยสุติปิติริยอริยปฏิปิติริยอริย อริยสุติปิติกรติริยอริยสุติปิติริยสุกรมติปิติริยสุกร
หมอปลา
ปฏิปิติริยอริย
จะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ
อริยปฏิปิติริยอริย
ผมบอกว่าผมเป็น FC เขา ตอนนี้ผมกำลัง
พอท่องไปนานๆจากอาริยะก็จะกลายเป็นอาเลียอาเลียอาเลียเนี่ย
เป็นสาวกของแล้วนะหลวงพี่
แสดงว่าเป็น
นะฮะ
FC ต้องพูดอย่างเขาได้สิ
คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทันทีที่เราเห็นภาพแน่นอนเราคงไม่สามารถ
กำลังเรียนแบบอยู่
<laughs>
จะห้ามให้ญาติเขาหยุดทำได้แม้ว่าคุณลุงจะเจ็บปวดก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ
โอ้ยโยม หนักแล้วนะไม่ ใช่เจ๊ปทุมวดีหนักนะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราถามทางด้านของลุงคำศรีลุงคำศรีเองก็บอกเอ้าสบายใจขึ้นเราถามบอกเจ็บ
หมอปลาอาการหนักมากตอนนี้
อุ้ย
ไหมอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยทำอะไร
นี่ฮะ
ผัก โอ้ย
ผลักหลังด้วยเหรอ
น่าสงสารคนป่วยมากเลย โอ้ยโอ้ย
มัน
เออ
เอา
สะดุ้งนะฮะลุงยังบอกว่าปวดอยู่ฮะ
ครับ
แต่ก็ยังมั่นใจว่าทำแบบนี้จะมีความหวังมีเสียงลุงคำศรีนะฮะ
แล้วใครพาไปเนี่ย
ลูก
เนี่ยเดินไม่ไหวแล้วฮะ
ลูกเชื่อ
ครับ
เอาแล้วไหนบอกว่าให้ลุกขึ้นมาไง
ไปกรุงเทพก็ว่าไปรักษาไอ้โรคงูมาต่อยอยู่หันแล้ว3 ปีเที่ยวไปอยู่หัน เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็เห็นพ่อเพิ่น เว้าแล้วก็เลยดีใจว่า พ่อว่าอยู่บ้านหนองไผ่ศูนย์ อยู่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านหนองไผ่ศูนย์ว่าซั่น ก็เป็น
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้มีการปฏิบัติอะไรกันเสร็จสรรพเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ เบื้องต้นวันนี้เองเนี่ยทางด้านของน้องไอซ์สารวัตรก็ได้ถามนายกุศลเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่า คือเอาจริงที่ทำแบบนี้เพื่ออะไรกุศลเขาบอกเลยนะฮะว่าเขาคือพระศรีอริยเมตไตรและถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อคืนนี้มันมีอันนึงช็อตเมื่อคืนที่แม่มณีแล้วบอกว่าเป็นแม่พระพุทธเจ้าเข้ามาสิงในร่างเขา มันมีการพูดเรื่องนายกคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจเอ๊ะนายกคืออะไรทำไมแม่พระพุทธเจ้าที่บอกเข้าสิงแม่มณีเนี่ยนะฮะอยู่ๆพูดเรื่องนาย ก เป็นเพราะว่านายกุศลเองเนี่ยความใฝ่ฝันของเขาเขาเป็นนัก
<laughs> แม่งจะเป็นทุกอย่างเลยนะเป็นหมอด้วยเป็นนายกด้วย
ยุคนั้นรู้จักนายกแล้วเหรอ
การเมืองเก่านะฮะ แล้วปรากฏว่าแม่มณีอัครสาวกที่บอกว่ามีแม่พระพุทธเจ้าเข้าสิง
<laughs>
แม่พระเจ้ารู้จักนายกแล้วใช่
ก็มีการพูดถึงเรื่องนายก แล้วก็บอกว่าเนี่ย
แม่พระพุทธเจ้าก็มีแล้วนะ
คุณกุศลสามารถจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้
พี่หมอปลาก็ไปเป็นลูกพระพุทธเจ้าก็แล้วกันนะ
นี่ แล้วลองดู
<laughs>
นี่ฮะ โดยทางด้านแม่มณีเนี่ยถ้าให้คุณผู้ชมดูนะฮะเป็นคนที่เมื่อคืนนี้ทำพิธีประมาณ45นาทีแล้วก็พูดบอกว่าคุณกุศลน่าจะเป็นนายกได้ปรากฏว่าวันนี้เราก็ถามคุณกุศลบอกไอ้ที่ทำทั้งหมดเพื่ออะไรคุณกุศลเองก็บอกด้วยนะฮะบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาจะเป็นนายก
อะไรของมันนะ โอ้โห ลัทธิอุบาทมากเลยนะโยม
นี่ ความฝันสูงสุดของกุศลหมีเทศ
คือแกจะเป็นทุกอย่างเลยนะ
คือการเป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้ย
แล้วเชื่อว่าที่บารมีที่แกมีเนี่ยมันจะทำให้ชาวบ้านมีความ
ตกลงมึงจะเป็นอะไรวะเนี่ย
เป็นคนธรรมดาให้ได้ก่อน
สุข ที่สำคัญก็คือเจ้าตัวยังบอกด้วย
เป็นคน
<laughs>
เนี่ยนะฮะว่า
ธรรมดาให้ได้ก่อน
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาจริงเรื่องหมอปลาที่อยู่ๆมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ยนะฮะ
เออเอาละ เอาละ
เอาไปนว่าพวกนี้ผมมองว่าเป็นอันธพาลหมอ
นั่นไง
เอา
ปลาฮะ
เดี๋ยวคุณเป็นอันธพาล
คือพวกอันธพาลพวกนี้ไม่มีวันเข้าใจพวกนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลพวกนี้คือพวกดันทุรัง
เอาไหนบอกเป็นพวกเดียวกันไง <laughs> เขาไม่รับเป็นคุณเป็นพวกกันนะหมอปลา
ที่สำคัญก็คือถ้าหมอปลาแน่จริงผมจะต้องจับเอามาปฏิบัติธรรมให้หมดอย่าดีแต่ท้าทาย
อืม
ส่วนพระมหาไพวันนี่ก็อันธพาล
อ้าว <laughs>
ผมจับศึก
โอ้ยโดนแน่ลูกพี่ผม
เห็นท่าทีกุศลหรือยังฮะ
มึงบังอาจมากพระปริญญาเก้ามึงจะมาจับสึกไอ้บ้า
พระไพวัน หลวงพี่ฟังอยู่หรือเปล่า
ฟังครับ
ฟังอยู่ฟังอยู่
หลวงพี่เขาเป็นนายกหลวงพี่โดนศึกทันที
ตอบให้หน่อยตอบให้หน่อย
<laughs> ติ๋งตอง
30 เมษายนแน่จริงไหมหลวงพี่กับหมอปลามาหาผม นี่ฟังเสียงกุศลดูหน่อยฮะ
ทำไมเราต้องไปหาแก
ทำไมมึงไม่มาหากูอะ
มีวาสนาเพราะรู้อยู่ตัวเองอยู่แล้วว่าบำเพ็ญในนามพญาธรรมิกราชเพื่อจะมาช่วยบ้านช่วยเมือง
โอ้โหธรรมิกราช
ก็เป็นเวลาก็เตรียมพร้อมมีคนพร้อมมีนโยบายพร้อม ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วก็พ่อบอกพ่อไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไงก็พ่อก็พูดมา 20 ปีแล้วพ่อไปหาเสียงพ่อก็ประกาศบอกว่าเธอไม่ได้มีสิทธิ์หรอกเพราะว่าพ่อบำเพ็ญมาเพราะอาศัยบุญบารมีก็ดูที่บุญญาฤทธิ์มีจริงไหมอ่ะ
อือหือ หนัก หนักมาก <laughs> โคตรจีเลย หลวงพี่ฟังอยู่หรือเปล่า
ก็จะพิสูจน์ให้คนไทยทั้งประเทศได้ดูอ่ะก็เห็นเนี่ยคนเจ็บคนป่วยหรือคนเธอก็เห็นนะแต่ละคน ขุนคลังแก้วเนี่ยเขาก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญหลายเรื่องเขาเคยเป็นนายทหารมาแล้วก็อยู่บ้านนอกรู้เรื่องอะไรก็ ทำได้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าได้อบรมได้ผ่านเรียกว่าบรรลุธรรมพอสมควรแล้วก็เห็นแล้วคนมีธรรมอ่ะ แล้วพวกเราเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลรัฐมนตรีทุกคนไม่เอาเงินเดือนนายกก็ไม่เอาเงินเดือน
พญาธรรมิกราชนี่สมัยอยุธยานะ
โอ้โห
เลือกไหมถ้าพี่กุศลเป็นนายกจะไม่เอาเงินเดือนตั้งรัฐมนตรีขึ้นมารัฐมนตรีทุกคนจะต้องไม่เอาเงินเดือนปฏิบัติธรรมกันทั้งประเทศ
เป็นคนให้ได้ก่อนเถอะ
ที่สำคัญคือหลวงพี่ไพวันโดนศึกแน่ๆจะเป็นคนแรกฮะที่พี่กุศลจัดการ
โอ้โหพยายาม
มาอีกคนหนึ่งนะฮะ
<laughs>
ล่าสุด นี้เราสรุปกิจกรรมนะฮะเพราะวันนี้มัน
โคตรจี้เลยแม่ง
แล้วหน้าถ่ายสองคนนี้นะ
มีมุมที่น่าสนใจ เห็นบอกทางรัฐบาลสั่งตรวจสอบพวกลัทธิแปลกประหลาดอะไรต่างๆแล้วนะฮะล่าสุดสวนศรีวิไลตั้งแต่วันที่ 31 คุณผู้ชมดูกิจกรรมเขานะฮะ
สวนสีบรรลัยน้องพี่ต้องเปลี่ยน
เราให้ดูมีสนทนาธรรม
<laughs> ชื่ออะไรนะ
เป็นสวนสีบรรลัยไ
กับพระอริยะเมตไตร
สุ
ว
พิธีสู่
สีบ
นี้ครับ
ขวัญพิธีปรับดวงวิญญาณจนกระทั่งตกบ่ายสนทนาธรรมกับพระสงฆ์
อุ้ยตมาไม่กล้าเลยเดี๋ยวโดนจับสึก ไม่เอาแล้วนะไม่วิจารณ์เขาแล้วนะ หมอปลา
อะไร
พระมาด้วย
คุณวิจารณ์ไปคนเดียวนะ
แล้วก็ประกาศว่าไม่กลัวสำนักพระพุทธที่จะจัดการด้วยหลังจากนั้นสวดมนต์ล้างบาปมีอ้วกมีอาเจียนมีอะไรต่างๆพอตกดึกหน่อยก็แม่พระพุทธเจ้าเข้าสิงคุณมณีแก้ว
เขาจะจับตมาสึกอ่ะ ตมากลัว เตรียมเสื้อผ้าแล้วหนึ่ง <laughs> เออ
ล่าสุดวันนี้ฮะเมื่อเขาประกาศแล้วว่าถ้าเขาเป็นนายกศึกพระ จัดการหมอปลาสั้นๆวันนี้หมอปลาตอบว่ายังไงบ้างฝ้าย
หมอปลาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นพร้อมที่จะไปพิสูจน์ความจริงนะคะพร้อมเมื่อไหร่เจอกันได้เสมอคำสอนอะไรต่างๆก็ยังยืนยันที่พูดเหมือนเดิมว่ามันผิดเพี้ยนไปหมดเราเอาคลิปเมื่อวานนี้ที่ทางด้านของแม่พระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าประทับร่างด้วยหมอปลาบอกว่าโอ้ย จะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ทุกคนดูแต่นักข่าวไม่ได้โง่
อาจารย์สมปองดูอยู่ส่งข้อความมา
กล้องมันมีทุกกล้องเลยตอนที่น้องไอซ์สารวัตรบอกว่าโชว์ปาฏิหาริย์ให้ดูหน่อยทำไมถึงทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีเรื่องที่พิสูจน์ได้อ๋อเราถามด้วยเขาบอกหมอปลาเป็นอันธพาลจริงหรือเปล่าหมอปลาบอกว่าผมไม่ใช่อันธพาลผมแค่คนที่จะเปิดเผยความจริงให้ทุกคนรู้และเป็นไปตามหลักพุทธศาสนาค่ะ
ไม่โคตรจี้เลยแม่ง คุณมันอันธพาลหาเรื่องคนอื่น
เจอกันเมื่อไหร่ก็ได้นะพระศรี นะผมพร้อมอยู่แล้ว นะฝากถึงพระศรี
ทำไมต้องทำเสียงงั้นนะ
เอามาหมดสำนักเลยก็ได้ผมจะประกาศตรงนี้เลยว่าที่เขาบอกว่าเขาจะเป็นศาสดา
ซอยน้อยจังเลย
ก็คือพระศรีอริยเมตไตรผมจะประกาศบอกเขาว่าขอให้คุณนำคณะของคุณทั้งหมด ไปปรึกษาหมอจิตเวชด้วยนะครับท่านพระศรี นักข่าวมันฉลาดมากมันติดกล้องไม่รู้จะแอบ อิทธิฤทธิ์อย่างไรเอาง่ายๆเลยพระศรีกลัวกล้องเพราะกล้องมันกอได้ว่าพวกเราทำอะไรกันเลยไม่กล้าแสดงอิทธิฤทธิ์หมอปลาไม่ใช่อันธพาลนะลูกแต่หมอปลาเขาต้องการเปิดเผยความจริงที่สังคมอยากรู้นะถ้าหมอปลาอันธพาลหมอปลาก็ต้องติดคุกติดตารางนี่หมอปลาเขาพยายามหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของศาสนาพุทธที่มันแท้จริงนะลูกเอ้ยฝากถึงพระศรีกะลูกสักกับสาวกพระศรีว่ากินยาให้ตรงต่อเวลา
เอาฮอนไหม คุณไม่กินฮอนก่อนให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
หมอเขานัดเมื่อไรก็ไปตามที่หมอนัดนะท่านนะ
อะไรเข้าสิงหมอปลานี่ฮะองค์ไหนอีกนี่ฮะเสียงเปลี่ยนเหมือนกันล่าสุดวันนี้ผู้ชมฮะเราเอาภาพคนที่เข้าลัทธินี้เนี่ยนะฮะไปให้หมอก๊อฟดูอันนี้หมอจริงนะฮะคุณหมอก๊อฟสิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่บอกคุณหมอ
คุณไม่กิน เอาละโยมพอแล้วนะฝากไว้แค่นี้